สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงแรงงานค่ะ ส่งมอบเยาวชนช่างไฟฟ้า ฝึกงานสถานประกอบกิจการ เรียนจบได้งานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นางสาวบุปผาเรืองสุด อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีส่งมอบผู้สำเร็จการฝึกเตรียมเข้าทำงาน จากจังหวัดอุบลราชธานี จำนวน เจ็ด คน เข้าฝึกงานกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้า และเครื่องกลไทยค่ะ โดยนางสาวบุปผาเรืองสุดได้เปิดเผยว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีภารกิจในการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน และพัฒนาแรงงานที่อยู่ในตลาดแรงงานให้มีทักษะฝีมือที่สูงขึ้น โดยได้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน สถาบันการศึกษาตามแนวทางประชารัฐ ซึ่งปลัดกระทรวงแรงงานนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานมาอย่างต่อเนื่อง ในการบูรณาการพัฒนากำลังแรงงานให้มีทักษะฝีมือและเพิ่มผลิตภาพ สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ มีเป้าหมายเพื่อยกระดับกลไกการทำงานร่วมกัน ในการผลิตกำลังแรงงานให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะฝีมือที่สูงขึ้น สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงาน พร้อมรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี และเทคนิคการปฏิบัติงานด้านช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ที่สถานประกอบกิจการใช้ในปัจจุบัน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนดให้หลักสูตรการฝึกเตรียมเข้าทำงาน เป็นแนวทางในการผลิตแรงงานใหม่ ป้อนสู่ตลาดแรงงานค่ะ นางสาวบุปผาเรืองสุดได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการภายใต้บันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาฝีมือแรงงานระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้า และเครื่องกลไทย และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาทักษะฝีมือผู้สำเร็จการศึกษาก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ระหว่างสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี และวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทย โดยน้องๆรุ่นนี้นะคะได้ผ่านการฝึกเตรียมเข้าทำงานรุ่นที่ สี่สิบสี่ หลักสูตรช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ระยะเวลาการฝึก สองร้อยแปดสิบ ชั่วโมงค่ะดำเนินการฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สำเร็จการฝึกอบรมจำนวน เจ็ด คน จากกลุ่มนักศึกษาระบบทวิภาคี ระดับชั้น ปวส ช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยบุญทริก โดยสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย ได้แสดงความจำนงรับผู้เข้ารับการฝึกอบรม จากสพรเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี สาขาช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม จำนวน เจ็ด คน เข้าสู่การทำงาน ณ บริษัทภัทรเมธากิจจำกัดค่ะ